เฮ้ย ปีนี้มันเป็นปีอีหยังของเจมอนเนี่ยเฮ้ออุตส่าห์ขายของดี เก็บเงินซื้อบ้านโครงการเพอร์ซิอุสบ่ได้บ้านเพอร์ซิอุสได้บ้านสุดพี่น้อง เฮ้ย ปีนี้มันเป็นปีอะไรของนางหมอนเนี่ย เฮ้ย สู้ชีวิตแล้วกับบ่พ่อ เอฟทองมาก็เป็นทองปลอม กะว่าจะเอาไปขายเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น เอาไปตรวจดูเป็นทองปลอม เสียรู้อีกแล้วทุกคน
นาทีทองนาทีทอง ทองแท้แม่ทองเคใส่แล้วเป็นมรกตแทบทุกเส้นเลย เน้นเก็บไม่เน้นขายนะคะวันนี้อ่ะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ F เลย F เลย ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว วันนี้วันเดียวเท่านั้นอุ้ยขอบคุณเจ๊มอนขอบคุณเจ๊มอนที่ F ไปสามบาทไปแล้วขอบคุณนะคะเจ๊มอนขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ทำไมโลกใจร้ายกับเจ๊บอนขนาดนี้ บ้านก็ต้องซ่อมเพราะว่าบ้านทรุด ไหนจะค่าเทอมลูก ไหนจะต้องผ่อนงวดรถ โอ้ย โดนหลอกจนเงินหมดเลยเนี่ย ผู้ใดสิซอยเจ๊ได้แน่สาธุถ้าข้าน้อยมีจริง ขอให้ซอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเด้อโอ้ขนลุกคักปู่เอ้ย มามาไว้แท้ ซอยลูกนะจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้หรอกหนู เมื่อเช้านี้โดนมาเยอะเหมือนกัน
โดนยังเจ้าค่ะ
อาหารเน่าเสีย ท้องเสียยังไม่หายเลย คนถวายก็ซื้อของที่ไม่มีคุณภาพ ไม่รู้แหล่งผลิต ไม่รู้ที่มา กินไปเยอะเลย ก่อนจะเข้าศาล
เอาเดี๋ยวลูกช้างถวายเกลือแร่เจ้าค่ะให้สีซอยเข้าได้มาทีเดียวขนาดเจ้าที่ยังซอยมาได้เลย
แป๊บหนึ่ง
ฮะนี่มันเพจประจำหน่วยงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สภาองค์กรของผู้บริโภค
อืม ติดต่อเข้าไปเลย
แล้วทำไมเราต้องติดต่อเขาด้วยล่ะเจ้าคะ
อ่ะ ตานี มานี่ มาอธิบายสิ
นี่นี่ใครเจ้าคะ
นางตานี
นี่ท่านเจ้าที่เรียกฉันทุกวันเรียกฉันทุกเวลา เมื่อเช้านี้ก็คนหนึ่งตอนบ่ายก็คนหนึ่งอันนี้ก็อีกคนหนึ่งเจ๊หมอน
ฮะ
มานี่เดี๋ยวตานีจะเล่าให้ฟัง
เออ คืองี้นะจ๊ะเจ๊หมอนตานีจะบอกให้หน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็รักษาสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคจ้ะคนไหนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมซื้อของไม่ตรงปกโดนหลอกโดนโกงไม่ได้รับการดูแลตามสัญญาต่างๆก็ร้องเรียนไปที่เขาได้เลยเขาก็ช่วยให้คำปรึกษาไกล่เกลี่ยเจรจาให้กับผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายอ๋อยังไม่หมดนะเจ๊หมอนนอกจากรับเรื่องร้องเรียนแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคที่แต่ละเดือนนั้นมีมากมายแล้วเนี่ยเขายังให้ความรู้ผ่านออนไลน์เตือนภัยและก็จัดกิจกรรมเสริมสร้างการป้องกันตัวจากการถูกเอาเปรียบให้ผู้บริโภคด้วย ป๊า ดสุดยอด และไม่ใช่แค่ให้ความรู้อย่างเดียวด้วย เขายังมีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินการตรวจสอบ และเฝ้าติดตาม เฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาสินค้า และบริการที่อาจกระทบต่อสิทธิของผู้บริโภคในพื้นที่ด้วย ขอข้อมูลนี้ด่วนเลยนะคะ คุณนางสาวตานี เจต้องการข้อมูลนี้มากเลยค่ะ
ท่านเจ้าที่คะ ส่งรายละเอียดให้กับเจ๊หมอหน่อยนะคะ พอดีค้างหม้อกล้วยบวชชีไว้ เดี๋ยวไหม้หมดไปก่อนนะคะ
เออนี่ add เฟซบุ๊กไปเลย ตามเพจที่ให้ไว้ดูก่อนหน้านี้ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะ
โอ้สุดยอดมากเจ้าค่ะ high technology มากเจ้าที่ ขอบคุณท่านมาก ๆ ค่ะ ยิ่งกว่าพบทางสว่าง สาธุ ทุกครั้งที่มีปัญหาโทรเลย หนึ่งห้าศูนย์สอง เพื่อนผู้บริโภคพร้อมเคลียร์